สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC นะครับเบิดสู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวรถไถซิ่งครับ ยังอยู่กับเจ้าแต่งซิ่งแต่งล้อแต่ง VIP ครับ เจ้า Kubota DC70G เปลี่ยนพลขับใหม่ครับ ให้แบบนิ่มๆครับ ขยายปาก 95 โอ้ย เสียงเร้าใจดีขนาด คล่องดีขนาดครับ เสียงท่อนี่ กระหึ่มเลย เร้าใจดีจริงเซียว บ่ได้ถ่ายง่ายดอก ข่อยมันแฮงคนดังตัว มักหม่องใด หม่องท่อดังๆ นี่บ่ ฮึม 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 คืออยู่ นี่แหละมันยังใส่ความระมัดระวังในการขับ หัวกายพุ่นขึ้นไปบักสูงเลย
มันเป็น 105 เลย 150
105 ก็สูสีนี่แหละ
ลูกดาวกับลูกดาวรถใหญ่อยู่เนาะ แม่นบ่ ลูกดาวมันลูกดาวมันนี่เนาะ
ลูกดาว 6
มันหา
แม่น มันถี่มันก็กวักเข้า กวักบางกว่าเก่า มันบ่กวักเข้าเทื่อละหลายๆ นะ หวีเทื่อน้อย
ก็ใส่ 7
ใส่ 7 ก็ได้อยู่ ใส่ 8 จังซั่น
แฮงเขาเทื่อเต็มเทื่อแฮง
มันเกี่ยวเข้ายืนบ่ดีครับ มันถี่หลายนั่น มันก็ไปตีหัวมันขาดเบิดดอก เขาใส่ 6 นี่คือว่าให้รอบหมุนมันส่ำเก่า ให้มันกวักถี่กว่าเก่า ถ้าเฮาใส่ 5 อัน เฮาไปเพิ่มรอบมันเร็วขึ้น มันไปตีเข้าแฮงอะนะ ไปตีเข้ายืนนั่น หัวมีแต่ฝอยมันแหล้ว ซั่นดอกหวา โอ้ โอ้ หล่อแท้ เสียงตี แอร์เย็น เพลงเพราะ ท่อดัง อ้าว ยู้ดากแล้ว ยู้ดากแล้ว ฮึบ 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 เบะ ของแท้มันต้องขี่คาดากจังซี่ล่ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นของแท้ ผ่านอยู่ เออ ปาก 95 ส่ำนี่ก็ผ่าน เฮ็ดปากใหญ่ๆเฮ็ดคอใหญ่ๆสกูซ้ำเก่าเขามันก็หลุดออกดากบ่เห็นซะบ่เขาดราม่ากันอยู่นั่น บ่เคยเบิ่งดราม่าเขาเด้นี่
อยากถ่ายรถดำเลย
รถดำอยู่ไส
70ดำก็มีเด้แต่ว่าต้องไปเขาขอก่อน เขาบ่บอกเจ้า ดำแบบดำปึ๊ดเลยรถคัน
อำเภอยางตลาด800ว่าซั่น
เนี่ย
จัก โอ้
คันนั้นหัวแอร์ ปุ่มดำ สีดำมั้งแต่มีสีเขียวเลมอนตัดหน่อยหนึ่ง รถคูโบต้าบ้านเรา
บ่เป็นซูมไล่อ่อนตัว
ว่าเว้ยรถ70ดำยังไง
<laughs> เออข้อยเห็นไผถ่ายลงวะ
เด็กนวด
เออแม่นอยู่ดอกคันนั้นล่ะซั่น
นี่เนี่ยเขามา รถเราจะ
งามอยู่มันแต่งลงโตดีเด้
ลูกดี
เออ
มาแถวเฮาแปลตาแปลได้กะ หากิน ไม่ได้กินเลย
โว้วควนตัวตรวจ โอ้ เล็มอุจจาระตัวเองเหรอ ขี่ข้าดากปั๊บอือปุ๊บ
นี่ลอยหาเขาบ่กิน
ฮะ ออกบ่ เบะ นี่เราไปอัดเพียงน้ำกลนรถอานนท์ปีนั่น จะได้โทรไปด่า ถ้าบ่เฮ็ดดากไม่
มันต้องใส่ใบตบอยู่
ไล่ไปโตมันก็ติดคือเก่ามันเป็นน้ำดาก
บ่ ต้องไอ้ยาก็อยากพันอยู่เลยพัน แต่ว่ามันพันบ่หลาย
รถอันนั้นมันบ่คือ105เด้105มันขี้โพมันออก ทางใต้
แม่น
อันนี้ขี้โพกับเฟืองออกหม่องเดียวกันตัวนี้บานนะถ้าผู้ใดเฮ็ดดากบ่ดีมันก็ติด บ่แม่นรถบ่แรงเด้ มันยู้ดากนะ มันเลยอื้อซื่อ เอาแนวนี้แหล้วมันจั่งเร้าใจ แบบเกี่ยวข้าวกลางคืน เกี่ยวข้าวกลางคืนมันก็ฮ่อมๆ จั่งซี้ล่ะ รถเดิมก็ได้ มันก็ดังจั่งซี้ล่ะ 70 มันก็ดังฮ่มๆ ถ้ายามมื้อแลงอะมันจั่งดัง กลางเว็นมันจั่งใดดอก ถ้ายามมื้อแลงเสียงมันสิหอนนะ มันสิคำราม หุ่มหุ่มเยี่ยมทง ก็เหลื่อมตาดีขนาด ซื้อแนวนี้บ่ โอ้ ซื้อมาสุบใส่ก็ได้ตั๊ว หัวละสี่ รถไถข่อยใส่หลายปานสิเป็นจั่งใดวะ แว่นนี่วะ
เจ้าบ่เห็นรถไถเรา รถไถเราก็ใส่แนวตะกี้ว่าใหญ่เนาะ รถโซ่เขาก็มีหลายไฟ
มันต้องแต่ง ของมันต้องแต่ง จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่านะครับ สวัสดีครับ